กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม อยู่กับช่อง BigKorn TV นะครับ เรามาขุด ท่อ น้ำประปาอีกแล้วนะครับผม ตอนนี้ ย้ายจุดแล้วนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราทำอยู่อีกจุดหนึ่งนะครับผมขุดประปาอยู่อีกจุดหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็ ย้ายมาขุดประปาอีกจุดหนึ่งแล้วนะครับ นะ เพิ่งเริ่ม ได้ไม่นานนะครับผม ขุดประปานะครับ ความยาวก็ไม่ไกลมากนะครับผมประมาณ200เมตร นะครับ ความยาวที่เราจะขุด วางท่อประปากันนะครับ ไม่ยาวนะครับ ประมาณ200เมตรนะครับผมนี่ครับ ขุดไล่ไปเรื่อยๆนะครับผม จนถึงหน้าปั๊มน้ำมันนะครับ มันจะมี ปั๊มน้ำมันนะครับ ขุดจนไปถึงหน้าปั๊มน้ำมันเลย คนขับก็คนเดิมครับที่เคโลเหมือนเดิมนะครับผม ตอนนี้เป็นเวลา 11:06 น.นะครับ 11:06 น.วันพฤหัสที่ 4 นะครับผม คลิปที่แล้วก็ ทำเสร็จแล้วนะครับผม จุด ที่ว่าผมได้ถ่ายไปนะครับผม จุดที่แล้วนะครับ คลิปแรกนะครับที่ผมได้ถ่ายทำเสร็จแล้ว ในจุดที่2นะครับ แล้วก็มาดูกันเลยนะครับผม ที่เราขุดตรงนี้นะครับ ท่อประปานะครับ มันจะใหญ่กว่าท่อเดิมเยอะนะครับ ใหญ่กว่าท่อเดิมขึ้นมาหน่อยนึงนะครับผม หน่อยนึงนะครับ นิดนึงนะครับ หน่อยนึง หน่อยนึง นิดนึง หน่อยนึง พูดแล้วก็ขำ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ
เมื่อนั้นเป็นได้ก็ ที่ว่าต้องหาเจ้าน้ำอะไร
โอ้ยขอบคุณผมปิดว้าวของเขาน่ะคนหลายคนน่ะบ่มี โอ้ดังของไม่ของ
ว้า น้ำมันก็เป็นปกติเสร็จแล้ว ครับคือว่าทั้งคนเขาไปปิดว่าไว้บ่ ว่าตัวล็อกมันญาติกันปากกันเพิ่มอยู่ในเขาก็คนล็อกไม่ก็ทันนั่น เขาไม่รู้ว่าเขาญาติเปสั้นแล้ว เขาพูดจักเรื่องเจ้าเดิม เอาอันนั้นไปล็อกไว้บ่ได้วะ ได้แก
รถก็สัญจรค่อนข้างจะเยอะนะครับผม เพราะว่าติดถนนนะครับ
ลูกหลานบ่มีน้ำกินวะยุ่น
มีครับ
อยู่รถแมันบ่
ผม ครับของพวกผมอยู่รถนะครับ
เดี๋ยวพ่อย่างไปกินเนาะ
เวลาขุดก็ต้องระวังนะครับระวังรถไหลลงนะครับผม เพราะว่า มันเป็นทางลาดชันนะครับผม ต้องระวังสักหน่อย ดินมันก็ไม่แข็งมากนะครับ กลัวรถไหลลงไป ถ้ารถไหลลงเนี่ย มีสิทธิ์จมได้นะครับผมเพราะว่า ข้างๆมันเป็น สระนะครับผมเป็นสระน้ำ ไม่รู้ว่ามันลึกเท่าไหร่นะครับผม ไม่รู้ว่ามันลึกเท่าไหร่นะ เป็นสระน้ำใหญ่นะ ดินมันก็ไม่แข็งมาก เราก็ต้องระวังสายไฟด้วยนะครับผม เวลาขุดนะครับเราต้องระวังสายไฟด้วยนะครับ อย่าขุดไปโดนนะครับผมเพราะว่าตรงนี้มันเป็น เสาไฟฟ้านะครับเสาไฟ ต้องระวังด้วยเพราะว่า เสาไฟพวกนี้นะครับ คือสายไฟมันจะอยู่ใต้ดิน นะครับ
เอากล้วยออกรถเนี่ย ออกกล้วยออกรถ
กลัวมันเอียงตกลงไปมากนะครับ ประสบการณ์รถคว่ำนะครับ เคยเจอมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับผม ตรงที่คว่ำนี่ก็อยู่ไม่ไกลจากจุดนี้มากนะครับ อยู่ใกล้ๆกันเลย ตรงที่รถคว่ำรถคันนี้แหละครับรถคว่ำ <laughs> ที่ผมเคยถ่ายให้ดูนะครับ กลัวมันจะคว่ำอีกนะเนี่ย เพราะมันชันมาก ก็ครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง BigKorn TV นะครับผมแล้วก็อย่าลืมให้มากดติดตามช่อง BigKorn TV กันเยอะๆด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นอะไรไว้รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ช่อง BigKorn TV ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้า bye bye ครับผม bye bye ครับ